สดกันนะพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนนะครับมาพบมาพ้อกับจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะพี่น้องมา มาวันนี้พี่น้องใส่หมูใส่ไงเลยพี่น้องเด้ออืมนี่เอามาแบบนี้เลย บ่ต้องอะไรห่างมื้อนี้ผักมีบักทั่วก็มี มีบักทั่วมี นี่ผักซี่แล้วมีกะกะหล่ำพี่น้องกะหล่ำม่วง อืม กระเทียมมันมันหอม มา ต้องบ่หลาย อืม จวดก่อน เอ้ยหมดพอดี อ่า มาพี่น้องมาเนี่ย น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี จวดก่อน มาพี่น้องมา โอ้ยใส่ใส่ไงพี่น้องใส่ไงหมู อืม ต้มเปื่อยๆ สุดยอดเลย สีกินเลย สดกันนะพี่น้อง อืม อืม หาผักซี่ คักขนาด อืม เดี๋ยวหัวจะขวาง กระม่วง ไม่ได้กินโดนแล้วแซ่บ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดๆสมๆ อืม รสชาติมันสิเปื่อยเชียว หอม บ่คาวบ่เหม็นเพราะว่าล้างเขาล้างดี อืม อืม ได้กัน อืม อัศจรรย์ บ่เสียไปหาหมอ เรียบร้อย เอานะครับพี่น้องก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะใจขาดไปทางอื่นก่อนเอาสำหรับวันนี้เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าได้ไว้เป็นเมนูอย่างสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ